รู้ไหมว่าทำไมเด็กชายคนหนึ่งถึงปั่นจักรยานผ่านถนนหน้าบ้านคนอื่นทุกเย็น มีชายคนหนึ่งในยูทาห์เขาติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้าน แต่เขาเริ่มหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะกล้องแจ้งเตือนทุกวันเวลาเดิม ว่ามีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหว พอเปิดดูเขาก็เห็นเด็กชายวัย4 ขวบ ปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านเขาเป็นประจำ จากความรำคาญกลายเป็นความน่ารักค่ะ เพราะทุกครั้งที่กล้องแจ้งเตือน เขาเริ่มเฝ้ารอดูเด็กคนนี้ และวันหนึ่งเขาคิดทำอะไรสนุกๆ เขาออกไปหน้าบ้านตอนกลางคืน แล้วเอาชอล์กมาวาดเส้นทางเหมือนสนามแข่ง วันรุ่งขึ้น เด็กชายหยุดมองเส้นทาง ยิ้ม แล้วปั่นจักรยานตามเส้นทางนั้นทันที หลังจากนั้นทุกเย็นตลอดฤดูร้อน ชายคนนี้คอยวาดสนามแข่งใหม่ๆให้เสมอ ไม่ใช่แค่เด็กชายที่สนุก เพื่อนบ้านทั้งหมดยังมาชื่นชมสนามนี้ด้วย เขาทำมันจริงจังมาก ถึงขั้นสร้างอุปกรณ์ช่วยวาดเส้นให้ตรงเป๊ะ และยังค้นหาข้อมูลสนามแข่งต่างๆ มาวาดให้เหมือนจริงอีกด้วย เรื่องราวนี้ทำให้เห็นว่าความใจดีเล็กๆ สามารถเปลี่ยนสิ่งธรรมดาให้พิเศษได้ นี่แม่แอนเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้ฟังทุกวันค่ะ คุณเชื่อไหมว่าแมวตัวเล็กๆ สามารถช่วยกอบกู้ร้านอาหารจากวิกฤตได้ ที่ญี่ปุ่นมีร้านอาหารทีมรถไฟชื่อไดโอรามะ ที่นี่มีรางรถไฟจำลองวิ่งทั้งร้าน แต่วิกฤตในปี 2020 ทำให้ร้านเกือบไปไม่รอด ครอบครัวเจ้าของร้านต้องเจอปัญหาใหญ่ วันหนึ่งเจ้าของร้านชื่อนาโอกิ เจอลูกแมวตัวเล็กๆหน้าร้าน เขาใจอ่อนเลยเก็บมาเลี้ยง และตั้งชื่อว่าซิมบ้า พอวันต่อมาแม่ของซิมบ้าก็ตามมา นาโอกิเลยให้แม่แมวเข้าออกร้านได้ตามใจ แล้วฝนตกวันหนึ่ง แม่แมวพาลูกแมวตัวอื่นๆมาด้วย คราวนี้นาโอกิต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ทั้งที่ครอบครัวก็ลำบากอยู่แล้ว แต่เขาเลือกจะดูแลพวกแมวทั้งหมด เพราะเขารู้ว่าแม่แมวไว้ใจเขา นาโอกิเริ่มโพสต์รูปและคลิปเจ้าแมวที่เล่นกับรถไฟจำลองในร้าน แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น คนในอินเทอร์เน็ตต่างหลงรักแมวพวกนี้ ลูกค้ากลับมาที่ร้านอีกครั้ง ทำให้ร้านรอดพ้นจากวิกฤตไปได้ และเพื่อขอบคุณเจ้าแมว นาโอกิเปิดชั้น2เป็นโรงแรมแมว ให้คนมาดื่มชาเล่นกับแมว และรับแมวกลับไปเลี้ยงได้ นี่แหละค่ะ เรื่องราวอบอุ่นใจในวันนี้ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังกันทุกวันนะคะ